โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ สาม เดือนมีนาคม ปี สองพัน หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ ให้ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ และมีความรักปรากฏออกมา และจงมาเป็นผู้ที่มีชัยชนะ อยู่เหนือศัตรูอันใหญ่ยิ่งความโกรธ วันนี้บัพดาดานั้นยินดีที่ได้เห็นวันเกิดของสหายของท่าน เช่นเดียวกับสหายหรือเพื่อนงานรับใช้ของท่าน วันนี้ลูกๆทั้งหลายสนุกสนานในความสุขของวันเกิดอโลกิกของบัพดาดา พร้อมกับความสุขในวันเกิดของสหายของการเกิดของท่าน ทำไม ไม่มีใครอื่นสามารถที่จะมีวันเกิดพิเศษ วันเกิดที่รักอย่างสุดซึ้ง วันเกิดอโลกิกเช่นนั้นได้ ลูกลูกจะไม่เคยได้ยินว่าวันเกิดของพ่อนั้นเป็นเหมือนกับวันเกิดของลูกๆ วันนี้ลูกๆทั้งหลายกำลังเฉลิมฉลอง วันเกิดเฉพาะพิเศษ วันเกิดที่น่ารัก วันเกิดอโลกิกนี้ นั่นก็คือมันล้ำค่าเยี่ยงเพชร เช่นเดียวกับสิ่งนี้แล้ว ลูกๆทั้งหลายก็ยังรู้สึกถึงความเฉพาะพิเศษ และความรักของวันเกิดอโลกิก ซึ่งเฉพาะพิเศษ ในตัวของพ่อพระเจ้าเองนั้นก็กำลังเฉลิมฉลองวันเกิดของลูกๆ ดวงญาณสูงสุดนั้นกำลังเฉลิมฉลองวันเกิดของลูกๆ ดวงญาณที่สูงส่ง เพื่อที่จะฉลองคนมากมายในโลกนั้นพูดว่าผู้เดียวผู้ที่สร้างพวกเขาคือพระเจ้าดวงญาณสูงสุด แต่ว่าพวกเขาไม่ได้รู้ว่าจากสิ่งนั้นหรือว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ในสำนึกรู้เช่นนั้น ลูกๆทั้งหลายพูดจากประสบการณ์ของลูกเองว่าลูกนั้นเป็นของพระสกุลพระเจ้าและลูกนั้นเป็นของสกุลบรามิน ดวงญาณสูงสุดนั้นได้เฉลิมฉลองวันเกิดของลูก และลูกก็เฉลิมฉลองวันเกิดของพระเจ้า พรของบัพดาสำหรับเราในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ขจัดความทุกข์ และเป็นผู้ประทานความสุข และมีการบรรลุผลทั้งหมด โดยการมีสายตาที่เต็มไปด้วยพลังและทัศนคติของความบริสุทธิ์ ยาของวิทยาศาสตร์นั้นมีพลังชั่วคราวที่จะหยุดความเจ็บปวดและการทรมาน แต่พลังของความบริสุทธิ์ก็คือพลังแห่งความเงียบนั้นมีพลังของพร สายตาที่เต็มไปด้วยพลังนี้และทัศนคติของความบริสุทธิ์จะทำให้ลูกนั้นมีการบรรลุผลได้ตลอดเวลา นี่แหละทำไมผู้คนจึงไปอยู่เบื้องหน้ารูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกและเรียกหาลูกและขอความเมตตา มันเป็นเพราะว่าลูกนั้นได้มาเป็นนายผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุข และได้มีความเมตตากรุณาอยู่ในรูปแบบที่มีชีวิตที่ลูกได้รับการบูชาในหนทางของการกราบไหว้บูชา คติพจน์ในวันนี้ ในมุมมองของความใกล้ของเวลา ตปเสียที่แท้จริงและการภาคเพียรทางจิตวิญญาณนั้นคือการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด อัจฉะ โอมชานติ